ครับพี่เดย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เรื่องนี้เป็นคนดีไหมเนี่ยไหนเล่าสิ
ไม่น่าจะดีครับ <laughs> เป็นคนไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เหรอ
เป็นพ่อมดหมอผีอะไรประมาณนี้ครับ
อ่าแล้วบทบาทไงความยากง่าย
อ่า ก็จริงๆแล้วก็
อ่านบทแล้วใช่ไหม
อ่านบทแล้วอ่านบทแล้วบทดีมากแล้วก็ก็เลยรับเล่นแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบท้าทายอีกอันหนึ่งก็คือได้เปลี่ยนลุคอีกแบบหนึ่งแล้วก็ได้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 แสดงอีกแบบหนึ่ง
แท็ก
โดยที่ไม่ได้โหดร้ายมากแต่ก็
แท็ก
แต่ก็พอพอพอได้อยู่
แท็กเขาโกนหัวเราต้องทำอะไรไหม
โกนหัวก็นี่ไงฮะ
ทรงนี้เลย
โมฮอค
เอาทรงนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับตอนแรกผมอะ ธรรมดาแล้วก็ก็เลยเปลี่ยนเป็นโมฮอคเลยครับ
แต่พุ่งกลับไม่ได้ห้ามอะไรนะ
ไม่ไม่มีห้ามเลยครับ
เราอยากดีไซน์เราของเรา
<laughs> ใช่ใช่มันจะได้แตกต่างเพราะว่าถ้าเราจะเล่นอะไรหรือว่าทำอะไรมันก็ต้องจะได้ให้เขาเชื่อบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เออเดี๋ยวไปก็เอ้า คนนี้อีกละหน้าตาอย่างนี้อีกละเหมือนเดิมเนี่ย
เรียกว่าติดใจการแสดงแล้วใช่ไหมตอนนี้
ครับการแสดงดีมากชอบครับชอบ feel นี้มากครับ เพราะผมเป็นคนชอบดูหนังอยู่แล้วแล้วก็ชอบได้ไปเล่นหนังเรื่องแรกก็เลยแบบเฮ้ยบรรยากาศ
อืม
ในกองถ่ายมันมันดีแล้วก็พอได้ทำงานกับ professional ทั้งหลายก็เริ่มที่จะได้รู้ว่าเออระบบของมันเป็นยังไงแล้วก็ มันได้อินกับมันนะครับอืม
เรื่องที่แล้วเรียกว่าฉีกมากเลยนะผมจำแทบไม่ได้
<laughs> ใช่ใช่นั้นต้องขอบคุณพี่พี่เขา
ด้วยความแบบว่าเราแบบ ในส่วนของที่เป็น Netflix ใช่ไหมแล้วเราแบบต้องเจอพี่ดู
อ่าใช่ครับ อ่าเออโว้อันนั้นครั้งแรกอ่าจริงป่ะครับโอเคโอเค
ผมจำพี่ดูไม่ได้จำพี่ไม่ได้เหมือนกันว่าแบบถือว่าจริงจริงจำลุกไม่ได้เลยแบบ
เออเออ
ตอน
โหตอนนั้นนี่นั่งแต่งหน้าอยู่สี่ชั่วโมงลบรอยสักเติมรอยสักอ่า
อืม อืม
สนุกดีครับสนุกมากๆ
แต่ว่าฟีด feedback เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราเล่นเรื่องแรก
feedback ก็ครับ เดินไปไหนคนก็ไม่ค่อยชอบหน้าเราเท่าไหร่ <laughs> ก็ต้องขอบคุณพี่พี่ดูแล้วก็ทีมงาน Netflix ทุกคนแล้วก็ทีมงาน
อืม
เออที่ทำให้ อ่าพี่โขมเนี่ย
อืม
เออใช่พี่โขมก็จับเราเปลี่ยนลุคก็เลยแบบว่าเออแต่เล่นยากบทนั้นเล่นยากอยู่แต่ก็ผ่านมาได้ก็ขอบคุณพระเจ้า
อืม เรียกว่าเจอหนักมาแล้ว
เจอหนังมาแล้วครับ
มาคราวนี้มาเจอเรื่องนี้
โอเคกว่า
เออ
อ่าอ่าอ่าได้ได้ได้ soft ลง
ซอฟต์ลงไหมหรือว่าเรา
soft ลงหน่อย
อืม
ขรึมกว่าหน่อยเพราะว่ามีแบบพลังวิชาแต่ก็ยังมีความ
สุขุม เล่ห์เหลี่ยม
คนเออเป็นความคนไม่ดีอยู่ดี
<laughs>
<laughs> เออ
มีมีมีคุยกับผู้กำกับยังไงบ้างในการที่ว่าเราจะดีไซน์ของในการ
ก็จริงจริงๆผู้กำกับกับผมมันรู้จักกันมานานแล้วตั้งแต่สมัยอยู่เอ่อนิวยอร์กเพราะเขาอ่ะเอ่อเป็นคนถ่ายมิวสิกวิดีโอไทเทอันแรกให้พวกเราแบบ
อืม อืม อืม
ไม่มี budget แต่ก็ถ่ายได้ออกมาดีมากแล้วเราก็เลยสนิทกันตรงนั้นก็เลยคุยกันมานานแล้วว่าเออจะทำหนังนะจะทำหนังนะแล้วพอเขาได้โอกาสเสร็จแล้วเขาก็เลยมาทาบทามโดยที่ผมยังไม่ได้อ่านสคริปต์แล้วเฮ้ยเอาพี่
อืม รับเลย
เอารับเลยเพราะว่าเป็นเพื่อนกันด้วยแล้วก็พอได้อ่านยิ่งได้อ่านสคริปต์ว่าโอ้โหบทดีมากบทดีมากแล้วก็สคริปต์นี้แบบว่า
อืม
flip แล้วก็ทำให้เราแบบ มีน้ำตาไหลได้
อืม
เก่งเก่งมากครับ
ค่าตัวต้องคุยไหม
โอ้ไม่ต้องคุยไปคุยกับภรรยา
อืม
คุยกับภรรยา
แล้วแล้วไงคือเรา เรียกก็ว่าแบบ แซวพุ่งกับคนนี้นิดนึงว่าแบบถ้าเราจะได้ร่วมงานแล้วแบบเป็นยังไงคนนี้แบบหรือว่าที่เมื่อกี้เห็นเขาบอกว่า
อ่า
ดูนิ่งๆเงี้ยแต่ว่าจริงอาจจะ
อ่าอ่า
ไม่เหมือนอะไรเงี้ยป่ะเป็นยังไง
ก็เขาก็เป็นคน ที่เอาจริงเอาจังกับงานนะครับ แล้วก็ อ่าเวลาเขาคิดอะไรเขาก็คิดลึก เห็นเขาแบบว่าดู soft ๆแต่จริงๆแล้วเขาทำอะไรเขาทำจริงจังมากแล้วก็เอ่อ on point นะครับ on point ไม่ต้องห่วงผมก็ไม่เคยห่วง
เรียกว่าแบบเรียกว่าอาจจะไม่ปล่อยผ่านได้เลยนะถ้าเกิ่ดถ้าเกิด
ใช ใช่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 
ไม่โดนใจ
อ่าอ่าแต่ทุกคนแน่นอนนี่แบบ ทำงาน professional ทุกคนนี่ต้องแบบว่า on point แน่นอน
อืม
อย่างน้อยๆ แต่ผมก็เคยโดนนะแบบว่าห้า take โอ้โห
ใจเสียเลยเหรอ
ใจแป้วเหมือนกันเออโดนผู้กำกับใหญ่อย่างเงี้ย
อืม
เออเออ
แล้วเดี๋ยวเรื่องนี้จะมีเพลงอะไรของเราบ้างไหม
ไม่รู้นะต้องรอดูต้องรอดูครับต้องรอดูครับพี่
อ่า แล้วงานเพลงตอนนี้เป็นไงบ้างฮะ
เพราะตอนนี้ไทเทก็กำลังทำอัลบั้มอ่า อยู่ครับก็อาจจะเป็นอัลบั้มสุดท้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็เอาไปคิดเอาเองนะ
อืมอย่าพูดอย่างนั้น
<laughs> ก็รอรอรอฟังในในภายในปีนี้น่าจะได้ยินครับน่าจะได้ยิน
แล้วงาน festival เดี๋ยวช่วงใกล้
อืม
เล่นนงเล่นนะจะมีจะมีคอนเสิร์ตอะไรยังไงต่อบ้างอัปเดต
ใช่ ก็เดี๋ยวไอ้สงกรานต์นี้แน่นอนครับก็ เราไปต่างจังหวัดหลายที่มากเลยจำไม่ค่อยได้ไปอุทัยพัทยา ภูเก็ตอะไรเงี้ยเยอะเยอะอยู่ครับเยอะอยู่
เรียกว่าไปเจอกันได้
เยอะอยู่ครับผมเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมี line up ให้ดูว่าเราไปอยู่ไหนบ้าง
อืม
ถ้าให้พูดตอนนี้จำไม่ได้
แน่นไหมแน่น
แน่นแน่นแน่นอยู่ครับ
ยังแทรกได้ไหมงานงานคอนเสิร์ต
โอ้ ตอนนี้แทรกนี้ ไม่น่าจะได้แล้ว <laughs> ยาวไปถึงโอ้ไหลวันไหลเลยครับ
ยาวไปถึงเมื่อไหร่ อืม
ไหลจริงยี่สิบกว่าเลยครับอืม
อืม
ไหลไปนู่นเลย
ปกติแล้วเดือนเดือนหนึ่งที่ว่าเรา limit รับงานได้
เดือนเดือนนึงอ่ะโหตอนนี้เราก็มีครอบครัวแล้วเราต้องทำอย่างอื่นมีอะไรเยอะก็รับมันเดือนละสี่ครั้งอะไรเงี้ยครับอืมประมาณนั้นอาจจะมีห้าครั้งบ้างอะไรเงี้ยครับแต่สี่ครั้งนี้ก็พอประมาณ
อืม
ครับผมเพราะต่างคนต่างคนก็มี business ของตัวเองแล้วก็มีครอบครัวแล้วอะไรเงี้ยอย่างผมก็เพิ่งมีลูกเพิ่งสองขวบก็ ก็ก็ต้องดูแลเขาให้มันเยอะๆหน่อยเอาเขาอยากจะได้เวลาแล้วก็ได้อยู่กับเขาได้เยอะๆอืม
เหตุการณ์แผ่นดินไหวตอนนั้นเราอยู่ไหนเป็นยังไงบ้างเรา
โอ้ตอน
ประสบไหม
ตอนนั้นอยู่ผมอยู่ที่ร้าน ที่ตรง อาร์ ซี เอ ฮะก็ ก็งงอยู่งั้นเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมทุกอย่างมันแกว่งแล้วเราก็เลยวิ่งออกไปแล้วเห็นรถมันสั่นเฮ้ยแผ่นดินไหวนี่หว่าทุกคนก็เริ่มออกมาแต่เราก็จะไม่เข้าตึกแล้วเราก็ยืนอยู่นั้นนะแต่มันก็ยังไหวอยู่เออ รู้สึกทุกอย่างฉับพลันไปหมดเลยอ่ะมันมันไม่รู้เหมือนกันตั้งตัวไม่ทันถ้ามัน
เป็นห่วงลูกไหม
ก็เป็นห่วงเป็นห่วงอยู่ เราก็เลยต้องรีบออกไปเลย แล้วก็แต่ดีที่ลูกกับภรรยาอยู่บ้าน เขาก็ปลอดภัยดีไม่มีอะไรก็โทรหาตลอด
อ๋ออยู่เป็นบ้านไม่ได้ไปคอนโดไม่ได้ไป
ใช่ใช่อยู่เป็นบ้านครับอืมถ้าคอนโดนี่นะก็ เสียวอยู่เสียวอยู่ขนาดเราอยู่ตรงชั้นหนึ่งเนี่ยมันสั่นแรงอ่ะแล้วก็ทุกอย่างมันไหวไปหมดนี่ก็ โอ้งงอยู่อะมัน ถ้าเกิดอะไรขึ้นผมว่าคงไปก่อนแล้ว
อ่า
เออ
โอเคสุดท้ายนี้จะฝาก
ครับผม
ผลงานเรื่องนี้ฝากเพลงฝากอะไร
อืมก็ฝากหนังเรื่องโทรฆาตไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็ น่าจะได้ชมกันเร็วๆนี้ก็เป็นหนังที่เอ่อแปลกใหม่อีกอีกอีกฉบับหนึ่งนะครับเป็นหนัง thriller เนาะ แล้วก็เอ่อฝากด้วยกับผู้กำกับคนนี้นะครับป้องณภัทรครับผม สวัสดีครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับผม